BKK 999 93 ตัวชัวร์กว่า เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง แอดไลน์เลยที่ @BKK999TH ถ้าแอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ แล้วไปพบกันนะฮะ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ เชลซีพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีวิววิเคราะห์ภารกิจและคาดการณ์สถิติจริงในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้การแข่งขันฟุตบอลภารกิจนะฮะจะเป็นคู่ของทางเชลซีปะทะกับทางแมนยูจะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเราเวลา 23:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football HD 1 และก็ True Premier Football HD 2 ในครั้งนี้ เรามาดูกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มทางฝั่งทางแมนยูกันก่อนก็แล้วกัน โดยงานนี้ทางแมนยูนั้นชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 วันที่ 30 ตุลาคม สเปอร์แพ้แมนยูไป 0-3 วันที่ 3 พฤศจิกายนอาตาลันตาเสมอแมนยู 2-2 วันที่ 6 พฤศจิกายนแมนยูแพ้แมนซิตี้ 0-2 วันที่ 20 พฤศจิกายนวัตฟอร์ดชนะแมนยูไป 4-1 และวันที่ 24 พฤศจิกายนบียาเรอัลก็แพ้แมนยูไป 0-2 ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทางฝั่งเชลซีงานนี้เชลซีชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ไป 0 วันที่ 30 ตุลาคมนิวคาสเซิลแพ้เชลซีไป 0-3 วันที่ 3 พฤศจิกายนมันโม่แพ้เชลซีไป 0-1 วันที่ 6 พฤศจิกายนเชลซีชนะเบิร์นลีย์ 1-1 วันที่ 20 พฤศจิกายนเลสเตอร์แพ้เชลซี 0-3 และวันที่ 24 พฤศจิกายนเชลซีชนะจูเวนตุสไป 4-0 เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันต่อดีกว่าเริ่มจากฝั่งทางเชลซีงานนี้ทีมของโทมัสทูเคิลนั้นกำลังนำเป็นจ่าฝูงในเกมฟุตบอลภารกิจอีกทั้งผลงานก็ค่อนข้างจะคงเส้นคงวาแถมเกมล่าสุดนี่เพิ่งจะเปิดบ้านอัดจูเวนตุสไปแบบขาดลอย 4-0 ในฟุตบอลยุโรปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาด้านเกมลีกสัปดาห์นี้พวกเขาจะมีคิวเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของแมนยูที่เพิ่งจะปลดผู้จัดการทีมอย่างทางนฤอมโอริกนัชชาออกไปแบบสดร้อน เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าสนใจมาว่าทูเคิลนั้นจะงัดไม้เด็ดอะไรออกมาใช้กับทีมเยือนที่ฟอร์มยังไม่ค่อยแน่นอนนักในเกมนี้ โดยสภาพทีมก่อนจะลงทำการแข่งขันจะไม่สามารถใช้งานมาติโอโควาซิสและก็เบนซีเวลในเกมนี้ได้ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วส่วนในรายของเอ็นโกโรกองเต้และก็ไคส์ฮาวเวิร์ดนั้นยังคงต้องรอลุ้นความพร้อมก่อนเกมจะเริ่มต้นกันอีกครั้ง โดยสภาพความพร้อมของทางฝั่งแมนยูนั้นงานนี้หลังจากผลงานอันย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ทางนฤอมต้องแยกทางกับสโมสรในที่สุดพร้อมกับแต่งตั้งไมเคิลคาริกขึ้นมาทำหน้าที่แทนชั่วคราวโดยเกมประเดิมสนามนั้นพวกเขาสามารถเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ 2-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเกมลีกวันอาทิตย์นี้ พวกเขาจะต้องเจอของแข็งที่สุดแล้วอย่างทางเชลซีต้องมาลุ้นกันว่าแมนยูนั้นจะเปลี่ยนนายใหญ่มาแล้วเนี่ยจะสามารถต้านทานความร้อนแรงของเจ้าบ้านในเกมนี้ได้หรือไม่ โดยความพร้อมก่อนเกมจะยังไม่สามารถใช้งานพอล ปอกบา ราฟาเอล วารานและก็อิสันคาวานี่ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่โดนใบแดงนัดก่อนจะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในนัดนี้ส่วนในรายของลุคชอและก็เมสันกรีนบูชยังต้องรอผ่านการทดสอบความฟิตก่อนเกมจะเริ่มต้นกันอีกครั้ง ส่วนคาดการณ์ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะทางฝั่งทางเชลซีนั้นก็จะมี เอดูอาร์เมนดี้ส่วนกองหลังก็จะเป็นคิทเทนเซนซีวาและก็เบรดิเกอร์กองกลางก็จะเป็นเจมส์จอร์จินโยลอสตาชิกและก็อารันโซ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นมิสันเมาส์ชิโมแบนเนอร์และก็ฮัสซันโอดอยส่วนคาดการณ์ตัวจริงของทางฝั่งทางแมนยูนั้นก็จะมีดาวิดเดคียากองหลังก็จะเป็นวานบิสก้าเอริกบายี่วิกเตอร์นินเดเลฟและก็อเล็กเชลเลสส่วนกองกลางก็จะเป็นซานโช ฟันเดอร์บิกบรูโน่เฟอร์นเดสแม็กโทเมเน่และก็แบรดฟอร์ดส่วนหน้าเป้าจะเป็นโรนลโดในครั้งนี้ แต่ในว่างานนี้ที่ผมไปติดตามเชียร์พวกเขากันได้นะฮะเชลซีสู้ๆค่ำคืนวันอาทิตย์เดี๋ยวเจอกันเวลา 23:30 น.แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดร็อกบ้ายุซาร่าย้ายหนี Liverpool ซบเชลซีหลังสัญญาหงไม่คืบหน้าในครั้งนี้ โดยดิเย่ ดร็อกบ้าตำนานศูนย์หน้าของสโมสรฟุตบอลเชลซีออกโรงแซวทีเล่นทีจริงนะฮะ ให้ Mohamed Salah เนี่ยย้ายออกจากทาง Liverpool return สู่ถิ่นสิงห์บลูเมื่อการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเขากับทางหงแดงนั้นยังไม่มีความคืบหน้าในครั้งนี้ โดยซาร่านั้นเคยค้าแข่งกับทางสิงห์ครามเชลซีระหว่างปี 2014 ถึง 2016 โดยระหว่างนั้นถูกปล่อยตัวให้กับทางฟิออเรนติน่าและก็โรม่ายืมตัวไปใช้งานก่อนที่จะเป็นทัพหมาป่าซึ่งซิลเข้าไปร่วมทัพอย่างเป็นทางการในเวลาต่อมา โดยดาวเตะทีมชาติอียิปต์วัย 29 ปีรายนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงเวลานี้หลังพังประตูไปทั้งหมด 17 ลูกกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนามให้กับทีม 17 นัดเมื่อรวมทุกรายการสำหรับซีซั่นนี้โดยเฉพาะสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดนั้นสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ในครั้งนี้ โดยหากผมเห็นแก่ตัวกว่านี้สักหน่อยนะ ผมจะบอกให้ซาร่าคนนี้ย้ายออกจากทาง Liverpool กลับสู่เชลซีดร็อกบ้าหยอกล้อผ่านรายการโทรทัศน์อันแอซิสทีวีผมยังคิดว่าซาร่าเนี่ยยังคงเป็นนักเตะที่ดีสุดในโลก ไม่สำคัญมาว่าเขาจะยังค้าแข่งกับทาง Liverpool ต่อไป หรือย้ายออกจากทีมไป ไม่ว่าทีมใดก็สามารถเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิม หากมีเขาเป็นส่วนหนึ่ง เพราะเขาเข้าใจถึงสิ่งที่ตนเองทำอยู่ในสนาม เขาโดดเด่นในการทำประตู และก็สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู โดยต้องการเพียงแค่ความมั่นใจจากโค้ชเท่านั้น ผมไม่รู้มาว่าเขาตัดสินใจอนาคตอย่างไรนะ แต่นี่เป็นการตัดสินใจโดยตัวเขาแต่เพียงผู้เดียว และไม่ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ผมจะยังคงเป็นแฟนบอลติดตามรายการของเขาต่อไปในอนาคต เป็นว่างานนี้ผมด็อกบ้านะฮะ เป็นแฟนตัวยงของซาร่าซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับ บาร์เซโลนาเล็งทางเลือก2แนวรุกเชลซีหากพลาดดีลของสเตอร์ลิง โดยสโมสรบาร์เซโลนาวางเป้าฮาคิมซีเยสและก็ทิโมแวนเนอร์สังกัดเชลซีในศึกฟุตบอลทางภารกิจเป็นทางเลือกในการเสริมทัพตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้หากพวกเขาไม่สามารถปิดดีลซิลราฮิมสเตอร์ลิงจากทางซิตี้ในครั้งนี้ได้ โดยสเตอร์ลิงตกเป็นข่าวโยงกับทางพลพรรคอาซูกาน่าอย่างหนาหูโดยตลอดไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเจ้าตัวนั้นถูกจำกัดโอกาสในการลงสนามกับทางแมนซิตี้หลังการย้ายมาร่วมทีมของแจ็คกิริชตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วอย่างไรก็ตามบาร์ซ่าตกอยู่ภายใต้วิกฤตการณ์ภาวะทางการเงินซึ่งทำให้พวกเขาจะเป็นที่จะต้องขายนักเตะตัวหลักบางรายนั้นออกจากทีมเสียก่อนที่จะคว้านักเตะตัวใหม่เข้ามาร่วมทัพภายใต้สัญญายืมตัวโดยอาจจะพ่วงออปชั่นซื้อขาดในดีลค้าแข้งหน้าใหม่นี้โดยมีทางสเตอร์ลิงเป็นหนึ่งในแข้งที่พวกเขาจับตาอย่างใกล้ชิด โดยการรายงานจากทาง ESPN ระบุเลยว่าท่าทีของแมนซิตี้ที่ต้องการสอดเงื่อนไขขายขาดนะฮะสเตอร์ลิงทำให้บาร์ซ่าเนี่ยลังเลใจในดีลดังกล่าวทำให้ทีมของชาบีเอร์นันเดสพุ่งเป้าไปที่เจเยสและก็แวนเนอร์ซึ่งไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันโดยสื่อยักษ์ใหญ่ชี้มาว่าบาร์เซโลนานั้นได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแข้งทั้งสองรายจากทางเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยนะในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเชลซีนั้นจะยอมปล่อยในราคาที่ถูกๆนี้ให้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เชลซีพร้อมทุ่มเงินจะสอยเคียซ่าอยู่นะ โดยมีการรายงานบอกว่าเชลซีและก็บาเยิร์นมิวนิกพร้อมทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่าสตาร์ของทางจูเวนตุส โดยเคียซ่าเพิ่งจะถูกมัสซิเมเรโนอาริกีส่งลงสนามในเกมที่ทัพม้าลายแห่งตูรินบุกพ่ายสิงห์ครามเชลซีไป 4-0 ในศึกแชมเปี้ยนลีกณเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาตามการรายงานจากทางคาซิโอแมคคาโจเผยว่าเชลซีนั้นภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลแสดงความสนใจในตัวดาวเด่นทีมชาติอิตาลีรายนี้และก็พร้อมจะทุ่มข้อเสนอเพื่อดึงเจ้าตัวมาเล่นใน SW6 โดยข่าวได้กล่าวมาว่าแม้ช่วงแรกที่เจ้าตัวนั้นย้ายจากทางฟิออเรนติน่ามายังจูเว่จะเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นกำลังสำคัญของอดีตแชมป์ลีกอิตาลี 36 สมัยไปเป็นที่เรียบร้อย ภายหลังจากที่เวลาไม่กี่เดือนนะฮะเขากลายเป็นแข้งระดับท็อปของสโมสรไปแล้วแถมยังมีส่วนช่วยอิตาลีเป็นแชมป์ยูโรเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาคนนี้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในตลาดนักเตะ โดยบาเยิร์นมิวนิกรวมถึงเชลซีต่างก็สนใจอดีตแข้งทัพม่วงมหากาฬรายนี้และก็พร้อมเทงบหนักเพื่อจะดึงให้เจ้าตัวย้ายออกจากทางจูเวนตุสในเร็ววันนะและผมเป็นว่างานนี้นะฮะเชลซีถ้าอยากได้ใครต้องได้อย่างแน่นอนในงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 โดยเชฟว่าครั้งเชลซีครับ